อุ๊ย ร้านนี้มีแถมทองด้วยอ่ะ ซื้อรถแถมทองนะคะ แจกทองด้วยนะ มีรถสวยๆเยอะเลย แต่ว่าที่เข้าตาที่สุดนะคะ วันนี้ฝ้ายเลือกเป็นอ่า Honda หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะคะ ซึ่งราคาตอนนี้จะอยู่ที่ราคา หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท มีของแถมพรบฟรี ป้ายแดงฟรี แล้วก็หมวกกันน็อกฟรี อะไรอีกอะมีหลายอย่างอะ <laughs> มีแจ็คเก็ตฟรีด้วยนะ สวยมากคันนี้ ก็ตกลงปรงใจกับรถคันนี้แล้วแหละ วันนี้นะคะได้ขับรถซิ่งกลับบ้านแล้ว ช่วงนี้นะคะ ใครเข้ามาดูช่องลำยอง Story ก็จะเห็นว่าฝ้ายไม่ค่อยได้อัพคลิปเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ งานเยอะมาก ธุระเยอะมากๆค่ะ แต่วันนี้นะคะก็เป็นถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีอีกหนึ่งวันนะคะ ก็วันนี้มาออกรถมอเตอร์ไซค์สวยๆ เพราะว่าไอ้คันเก่าอ่ะที่ขับไปตลาดอ่ะมันเก่ามากๆแล้วนะ ใช้มาหลายปีมากๆเลยค่ะ ก็เลยวันนี้มา ซื้อรถกันนะคะ มาดูว่ามันมีรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้างในร้านนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เป็นคลิก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะคะ สวยมาก สีขาวแดงนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ของแถมก็พรบฟรี ป้ายแดง แล้วก็หมวกกันน็อกนะ ของแถมเยอะนะคะที่นี่ ราคาก็
เบา
เบาๆนี่กำลังช่างกำลังตรวจเช็ครถให้อยู่นะคะ
เบาๆพอแบกได้
สวยสีนี้สวยมาก สวยเลยคันนี้คลิกนะคะ อันนี้อยู่ที่ราคา หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท แล้วก็มีของแถมเยอะแยะมากนะคะ อันนี้จะเป็นผู้จัดการของสาขานะคะ
ผู้จัดการนะเนี่ย
ผู้จัดการ
รอกินปลาอยู่ผู้จัดการ
นี่ก็รอช่างตรวจเช็คอยู่นะคะ วันนี้ช่วงนี้ฝ้ายไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ก็มีธุระเยอะมาก ขายบ้านไปสองหลังนะ ก็ ซื้อรถใหม่ซื้ออะไรเข้าบ้านด้วยนะคะ อืม ตัวนี้สวยๆเลย พูดถึงมาที่นี่นะคะ ตรงหน้าหนองปือนะ เขาจัดโปรแบบเยอะมากเลย ก็เลยแบบอดใจไม่ไหว มอไซค์คันเก่ามันเก่ามากแล้ว <laughs> ซื้อมอไซค์คันใหม่สักหน่อยนะคะ